เบื้องต้น <coughs> ฟังหลวงพ่อก่อนนั้น <coughs> หลวงพ่อได้อำนาจแล้ว <coughs> ยึดอำนาจได้แล้ว วันนี้เป็นวัน ที่เรา จัดกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันแม่ โดยเราจัดก่อนก่อนที่จะถึงวันสิบสองสิงหา โดยอาราธนาพระสงฆ์ทั้งนั้นเก้ารูปมารับบิณฑบาต และก็มีกิจกรรม ที่เกี่ยวเนื่อง กับการ จัดงานวันแม่ในวันนี้นั่นก็คือทาง ท่านผู้อำนวยการบอกว่ามีการแจกทุนการศึกษา แจก แจกแจกทุนทุนก็คือเงินนะแจกเงินมีการแจกเงินวันนี้ แต่หลวงพ่อไม่ได้พกมาก็เลยบอกผอ.มีเท่าไหร่แจกไปเลย <laughs> หลวงพ่อมีมีมาบาทเดียว มีมาบาทเดียว มาเก้าองค์องค์ละบาท เลยเอาบาทมารับอย่างเดียววันนี้ และอีกอันหนึ่งก็ ทราบว่า ได้ มีความโชคดีได้พระพุทธรูปองค์ใหม่มาประดิษฐานอย่างสถานที่ตรงนี้ หมายถึงโรงเรียน <coughs> บ้านอ้อมดงหีบนี้ ถือว่าเป็น <coughs> ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะอะไร เพราะพระพุทธรูปก็หมายถึงรูปเปรียบของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะไปประดิษฐานอยู่ที่ไหน ก็บ่งบอกให้เห็นถึงความร่มเย็นเป็นสุข บ่งบอกให้เห็นถึงความสงบเรียบร้อยดีงาม อย่างเช่นที่โรงเรียนของเราที่หน้าโรงเรียนก็มี นะมี ซุ้มพระมีเรือนพระ เราเข้ามาโรงเรียนก็ยกมือไหว้ หรือผู้คนผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้ นั่นเป็นการระลึกถึงคนดีคือพระพุทธเจ้า และทำให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น กับใจของเรากับชีวิตของเราด้วย เพียงแต่ยกมือไหว้ ก็เป็นมงคลกับตัวเราแล้ว ส่วนองค์ที่สอง <coughs> องค์นี้ได้เป็นองค์แรกนะ องค์แรกนี่ ที่จริงองค์นี้องค์แรกองค์นั้นองค์ที่สอง นะองค์แรกนี้ประจำอยู่โรงเรียนนี้ ประจำอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่สมัย หลวงพ่อมาอยู่นี่ใหม่ๆนะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เกิดหรือยัง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบห้าปีเลยนะ พระพุทธรูปองค์นี้ สมัยยุคอาจารย์สมพงษ์ ครูที่นี่ก็ น่าจะ ไม่มีใครรู้จักหรอกมั้งนะ หรือนายนพดลอ่านพดลยัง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 อยู่ เนี่ยพุทธรูปองค์นี้คุณคุณวิภาววิภาวดีจึงเจริญนพสุขเป็นคน อัญเชิญมาถวาย แต่ก่อนนี้องค์เล็กอันนี้ก็องค์ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเสาธงอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างๆตอนนี้มองไม่เห็นเสาธง อันนี้องค์ที่หนึ่ง ส่วนองค์องค์ที่สองอยู่ด้านนอก และทราบว่าวันนี้มีผู้ศรัทธา นำอัญเชิญพระพุทธรูปมามอบให้อีกองค์หนึ่ง เห็นท่านผอ.บอกว่าจะเอาไว้ที่ ศูนย์เด็กเล็ก นี้ศูนย์เด็กเล็กไม่มีเขาย้ายไปอยู่อบต.บ้านเกาะหมดแล้วเหลือแต่อาคาร เห็นว่าได้ขออนุญาตใช้อาคารก็เลยจะอัญเชิญพระพุทธรูปนี้ไปประดิษฐานที่ อาคารศูนย์เด็กเล็กเพื่อ ให้เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรม ของนักเรียนที่นี่ก็ถือว่าเรามีที่สถานที่เพิ่มขึ้นอีกในการที่จะทำกิจกรรมที่ดีๆ ฉะนั้น วันนี้ที่มา รับบิณฑบาต รับบิณฑบาตวันคล้ายวันแม่ ท่านผอ.บอกว่า ให้ช่วยเปิดพระเนตรพระพุทธรูป หลวงพ่อก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะเปิดท่าไหนเนี่ย <laughs> เปิดพระเนตร พระเนตรแปลว่าอะไร พระเนตรแปลว่าอะไร พระเนตร พระเนตรแปลว่าตา แปลว่าตา จักษุแปลว่าตา ที่เปิดพระเนตรพระพุทธเจ้านี่ เปิดพระเนตรพระพุทธรูปที่จริงเป็นประเพณี <coughs> เป็นประเพณีที่ เข้าใจกันว่า เราเอาวัตถุต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นพระพุทธรูป และวัตถุเหล่านั้น ยังไม่ได้การยังไม่ได้รับการ รับการ สถาปนาต้องเรียกว่าสถาปนานะยังไม่ได้รับการสถาปนายังได้ไม่ได้รับการอภิเษก เราเคยได้ยินไหมครับว่าพุทธาภิเษกเขาเรียกว่าอภิเษกภิเษกวัตถุ ธรรมดานี่ให้ เป็นพระพุทธรูปหรือให้เป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดการยอมรับ เมื่อเกิดการยอมรับความดีอันนั้นก็เกิดขึ้นทันทีฉะนั้นพระพุทธเจ้า พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธเจ้านี่เป็นทุกอย่างได้เป็นได้ทุกอย่าง เป็นได้ทุกอย่างเข้าใจนะพระพุทธเจ้านี่เป็นได้ทุกอย่าง จะให้เป็นอะไรก็เป็นได้ เพราะพระองค์ไม่ได้ถือ จะอัญเชิญขึ้นบนยอดธงก็ได้บนยอดเสาวิทยุเนี่ยที่วัดหลวงพ่อนี่อยู่บนยอดเสาวิทยุสูงที่สุดใน ต้องเรียกว่าสูงที่สุดในประเทศไทยก็ได้สูงตั้งร้อยเมตรเนี่ยพุทธรูปพุทธองค์แสนล้าน สูงที่สุดอยู่บนยอดสถานีเสาสถานีวิทยุ ให้เป็นอะไรก็ได้ จะมาห้อยคอก็ได้จะมาสักใส่แขนใส่หลังก็ได้ จะเขียนลงในกระดาษก็ได้ แต่เมื่อเป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าแล้วนี่ นั่นก็เป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์นะเหมือนกับผ้า ผ้าทั่วไปที่เราเอามาใช้เนี่ย สี สีน้ำเงิน ก็อาจจะอยู่ทั่วไปไม่เท่าไหร่ใช่ไหมมองก็ทั่วไปไม่เท่าไหร่สีแดงเนี่ยเรามองใช้ทั่วไปก็ไม่เท่าไหร่สีขาวเนี่ยเยอะแยะเลย แต่ถ้าหากว่า เรา รวมใจกัน ให้สีเหล่านั้นมาเป็นสีธงชาติ สีทั้งสามสีนั้นจะเป็นสีที่ศักดิ์สิทธิ์มีความขลัง มีคุณสมบัติในตัวมันทันที นั่นคือสิ่งที่เรายกขึ้น จะเป็นสีไหนก็แล้วแต่เมื่อยกขึ้น เป็นตัวแทนเป็นองค์เปรียบหรือเป็นสัญลักษณ์มันก็จะเกิดมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเหมือนเรา อัญเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา หรือเหมือนกับทหารที่เขารบอยู่ชายแดนใช่ไหม รบชนะตัวไหนก็ธงไปปักชนะตัวไหนก็ธงไปปักนั่นแหละแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนทั้งชาติไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะ ธงนั้นอย่างเดียวนะเป็นสัญลักษณ์บอกให้ว่าคนทั้งชาติคนทั้งชาติก็มี ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สามสถาบันนี้เป็นศูนย์รวมใจ ดังนั้นพระพุทธรูปนี่เป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้า พุทธรูปนะเป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้า จะเป็นศาสนาคริสต์ มุสลิมพุทธ ซิกหรือลัทธิไหนก็แล้วแต่ ถ้าให้การนับถือพระพุทธเจ้าพุทธเจ้า ก็ถือว่าคนเหล่านั้น นะ เป็นคนที่น่านับถือทั้งนั้น เข้าใจไหมเป็นคนที่น่านับถือทั้งนั้นดังนั้นพระพุทธเจ้าเวลาพระองค์เสด็จไปไหนไปไหนเนี่ย เพื่อไปเผยแผ่คำสอนนั้นก็เข้ากับคนได้ทุกทุกวรรณะไม่ว่าจะเป็นวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะศูทรหรือแม้แต่วรรณะจัณฑาลที่เขากำหนดกันหรือสังคมเขากำหนดกัน แต่พระพุทธเจ้าเข้าได้หมด ส่วนที่เป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าที่สร้างขึ้นมานี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ แต่องค์พระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย มีใครเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมองค์พระพุทธเจ้า ไม่มีใครเคยเห็นแม้แต่หลวงพ่อก็ไม่เคยเห็น แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ตอนก่อนแต่ที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานคือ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 มรณภาพคือตายนั่นแหละ พระองค์พระอานนท์ถามทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยจะให้ใครมาเป็นองค์แทน พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใครเป็นองค์แทน แต่ธรรมวินัย ธรรมวินัยคือธรรมะกับพระวินัย ที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ดีแล้วทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันสุดท้ายนี่ คือคำสอนของพระองค์หรือวินัยบัญญัติที่พระองค์ทรงบัญญัติเพื่อสาวกของพระองค์นี่แหละคือ องค์แทนหรือตัวแทน อาจจะเรียกองค์แทนแต่องค์แทนก็ฟังอาจจะดูเหมือนไกลหน่อยแล้วว่าตัวแทนแบบภาษาบ้านเราเลยนี่คือตัวแทนพระพุทธเจ้า ฉะนั้นธรรมวินัยคือตัวแทนพุทธเจ้าส่วนพระพุทธรูปนี้ก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ สัญลักษณ์คือรูปเปรียบ พุทธรูปังแปลว่ารูปเปรียบพระพุทธเจ้า แต่จะให้เหมือนพระพุทธเจ้าไหม ก็แล้วแต่คนที่จะสร้างขึ้นมา แล้วแต่คนเขียนแล้วแต่คนวาดแล้วแต่คนปั้น จะปั้นให้เป็นรูปไหนรูปไหนเราจะเห็นได้เยอะใช่ไหมแต่ละลีลาแต่ละปาง หรือแม้แต่ทางจีนก็ปั้นแบบจีนไทยก็ปั้นแบบไทย แขกก็ปั้นแบบแขกพม่าก็ปั้นแบบพม่าเขมรก็ปั้นแบบเขมรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือ รูปเปรียบของพระพุทธเจ้าตามความเข้าใจของแต่ละคนแต่ละชาติ แต่แท้ที่จริงแล้ว องค์แทนพระพุทธเจ้าคือธรรมะ คือธรรมวินัยและผู้ใดก็ตามปฏิบัติตามธรรมวินัยผู้นั้นแหละชื่อว่า ถึงพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าอยู่ประจำตัว แต่เมื่อมีพระพุทธเจ้าอยู่ประจำตัวเราเห็นสัญลักษณ์ เราก็ต้องแสดงความเคารพใช่ไหมเหมือนกับเราเป็นคนไทยเราเห็นธงชาติ ใครจะไปย่ำเหยียบใครจะไปทำลายใครจะไป ไม่แสดงความเคารพไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนไทย หรือแม้แต่ธงชาติของชาติอื่นๆเราก็ให้เกียรติเขา เราไม่ไป ไม่ไปทำลายไม่ไปขีดไม่ไปทำลายธงชาติสัญลักษณ์ของชาติอื่นเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันเขาก็ให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเราเราต้องรักเคารพ ไม่ว่าจะประดิษฐานอยู่ตรงไหน สัญลักษณ์ของชาติแสดงออกให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ความเป็นอิสระ นั่นคือ สัญลักษณ์ของพื้นแผ่นดินของชาติไทยสัญลักษณ์ของคนไทย ส่วนพระพุทธรูปก็เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ดังนั้นเรานับถือเคารพก็ โดยฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเจอสัญลักษณ์นี้ที่ไหนก็แล้วแต่ นะเราต้องแสดงความเคารพจะไปตั้งอยู่ในป่าในเขาอยู่ต้นไม้อยู่หรือห้อยคอของเราอยู่เนี่ย เราต้องเคารพอยู่เสมอ ไม่ได้หมายถึงว่า มีพระห้อยคอแล้วจะไปตี ลันฟันแทงลักขโมยปล้นจี้นั่นน่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่กับเราแล้ว สัญลักษณ์นั้นก็เป็นเพียงดินเพียงหินเพียงทรายไป ไม่ใช่มีไม่ไม่ใช่สิ่งที่ระลึกที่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 เราควรจะยกย่องเทิดทูนบูชาถ้าจิตเราศรัทธายกย่องเทิดทูนบูชาก็จะกลายเป็นของดีขึ้นมาทันที เหมือนกับที่เขาเล่าเล่าเล่าไว้เป็นเป็น เป็นเรื่องตลกตลกนะ ตอนที่เขาลบกันสมัยก่อนเนี่ย กำลังต่อสู้กับข้าศึก กำลังยิงปืนถล่มกันอยู่อยู่อยู่ชายแดน เสร็จแล้ว นึกถึง ของขลัง นึกถึงของขลังของขลังหลุด ของขลังอยู่ที่คอนี่มันหลุด พอของขลังหลุดคว้า มัวก็มองมองศัตรูด้วยก็มอง มองไม่ได้มองหาว่าพระที่หลุดออกจากคอของตัวเองไปไหนนะ ก็คว้าได้ คว้าได้ก้อนอะไรหนึ่งอมเข้าปากไว้เลย พออมเข้าปากไว้ทีนี้ หัวหน้าบอกว่าลุยนะ อันนี้ก็ลุย แนวหน้าลุยไปตลอดเลย เขาบอกว่าลุยสู้สู้สู้เนี่ยโอ้หลวงหลวงพ่อที่อมอยู่ในป่าเนี่ยดิ้นกึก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 นะเจ้านี่ก็ลุยตลอดเลย ลุยจนชนะ พอชนะแล้วถึง <coughs> คายหลวงพ่อออกมา อยู่ในป่านะกลายเป็นเขียดตะโม กลายเป็นเขียดเป็นกบน้อยนะรู้จักไหมเขียดนะตัวน้อย อมเขียดต่อสู้ก็ยัง ได้กำลังใจได้ชัยชนะนะมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของเรา ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรานึกถึง ว่านั่นคือสิ่งที่ดี เราก็ แสดงความเคารพนบนอบเราก็จะปลอดภัย นั้นสิ่งสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาสัญลักษณ์ของ สถาบันพระมหากษัตริย์สัญลักษณ์ของชาติสัญลักษณ์ของพ่อของแม่ ของครูของโรงเรียนเหล่านี้ ล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่เราต้องให้การนับถือ แล้วเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนดีนะคนกตัญญูกตเวที อย่างพระพุทธเจ้าว่าคนดี สัญลักษณ์ของคนดีคืออะไร สัญลักษณ์ของคนดีคือความกตัญญู พระพุทธเจ้าตรัสว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาสัญลักษณ์ของคนดีคือความกตัญญูฉะนั้นที่เรามาวันนี้ก็เท่ากับว่ามาแสดงความกตัญญู กตัญญูต่อ แม่ แม่ของเราทุกๆคนมีพ่อมีแม่ แต่เราเอามาเป็นวันสำคัญคือ เอาพระแม่ ผู้เป็น คู่บารมีขององค์พระประมุข เป็นจุดศูนย์กลาง จึงจัดให้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อระลึกถึงวันนั้น